แกงานวิชาภาษาไทยอะ จะเอาเรื่องอะไรกันดีวะสถานที่ท่องเที่ยวไหม แล้วมีใครเคยไปที่ไหนกันมาบ้างอะ
พี่เคยไปญี่ปุ่นมานะ
จริงเหรอ
อืม
ที่ไหนอะพี่โตเกียวเหรอ
อืม
โอซาก้าปะ
Hokkaido อ่ะ
เฮ้ยพี่ รีวิวให้ฟังหน่อยดิ
พี่ไปที่ไหนมามั่ง
โรงงานชีสฟูรานโน่อ่ะ
เฮ้ยเป็นไงอะ
ที่โรงงานหอมมากหอมกลิ่นนมกลิ่นชีสกลิ่นเนยมันดีไปหมดทุกอย่างเลย
โรงงานชีสฟูราโนะตั้งอยู่ใจกลาง Hokkaido ในเมืองฟูราโนะ ซึ่งนิยมทำเกษตรกรรมและฟาร์มโคนม เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและมีโรงงานชีส สถานที่เลี้ยงโคนมและชีสที่ทำจากนมสดจากเต้า ไปจนถึงเป็นแหล่งที่พักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งแน่นอนว่า Hokkaido เป็นสถานที่ที่มีธรรมชาติสวยงามเยอะมาก ในโรงงานก็จะมีกิจกรรมมากมายให้ทำ ไม่ว่าจะเป็น การเรียนรู้ขั้นตอนการทำชีส การทำไอศกรีมหรือเนย การเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผ่านมุมต่างๆ นอกจากนี้ ในตัวอาคารยังมีคาเฟ่ไอศกรีมไขมันต่ำ และยังสามารถทำพิซซ่าที่อบจากเตาเผาได้ สามารถเยี่ยมชมห้องผลิตและเก็บชีสได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีประวัติความเป็นมาของชีสที่จัดแสดงอีกด้วย
อยากไปอ่ะ
แล้วพี่ เคยไปลานสกีที่ Hokkaido ปะ
เคยนะตอนแต่แต่ช่วงที่พี่ไปอ่ะมันยังไม่ถึงหน้าดูหิมะอะมันเลยแบบเล่นสกีได้ไม่เต็มที่
ลานสกีของที่นี่เคยเป็นสถานที่จัดแข่งขันสกีระดับโลกด้วยนะ บอกเลยว่าพื้นที่ของที่นี่เขาทั้งกว้างใหญ่และวิวดีมาก โดยเฉพาะผู้ชายที่เล่นสกี โดยพื้นที่เล่นสกีประกอบไปด้วยสองยอดเขา สองยอดเชื่อมต่อกัน มีทั้งทางลาดต่ำสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น และทางที่สูงชันมากขึ้นตามลำดับ เรียกได้ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือโปรก็ต้องสนุกแน่ และที่สำคัญไม่เพียงแค่จะมีพื้นที่ให้เล่นสกีอย่างเดียว คนที่มาเป็นกลุ่มหรือครอบครัวอยากหากิจกรรมสนุกๆไว้ทำกัน ไม่ว่าจะเป็นล่องแพหิมะ รถลุยหิมะ พาราเซล และสุนัขลากเลื่อน มันเหมาะมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่มากันเป็นครอบครัว
วิวที่นู่นเป็นยังไงอะพี่
ก็ดีนะสำหรับพี่พี่คิดว่าถ้าคนที่ชอบธรรมชาติอะต้นไม้เยอะๆที่นั่นอะตอบโจทย์เลย มันเหมาะกับการแบบพักผ่อนแบบพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่หนูไม่ชอบอะมันหนาวไปอยากหนูอยากแช่น้ำพุร้อนมีปะ
เขาไม่ให้ลิงแช่น้ำร้อนค่ะ
อืมหนาวหนาวแบบนั้นน่าจะมีน้ำพุร้อนนะ
เฮ้ยมีนะมีทั่ว Hokkaido เลยมีทั้งแบบแช่ตัวแล้วก็แช่เท้าด้วย ตอนที่พี่ไปอ่ะมันจะไปเป็นไอ้นี่แหล่งกำเนิดน้ำพุร้อน
อืม
ตรงนั้นอะกลิ่นกำมะถันแรงมากมันเป็นน้ำที่แบบสะอาดจนแบบไม่สามารถ กินได้หรือว่าเอามาใช้อาบได้แบบได้เลยอ่ะเพราะว่าพวกแร่ธาตุอะมันเยอะมาก
มันบริสุทธิ์เกินไปใช่ไหมก็เลยแบบลงไม่ได้
ใช่แบบพวกแร่ธาตุอะมันเยอะมาก
อืม
อืม
หุบเขานรกจิโงคุดานิ ตั้งอยู่เหนือย่านบ่อน้ำร้อนโนโบริเบ็ตสึ ภายในจังหวัด Hokkaido อีกทั้งยังมีน้ำร้อนในลำธารของหุบเขาแห่งนี้ มีแร่ธาตุกำมะถัน ซึ่งก็เป็นแหล่งต้นน้ำของย่านบ่อน้ำร้อนโนโบริเบ็ตสึนั่นเอง และจะมีเส้นทางตามหุบเขาสามารถเดินไต่ขึ้นไปเรื่อยๆประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที สิ่งแรกที่เห็นก็จะเป็นบ่อโอยุนุมะ พอยิ่งขึ้นไปสิ่งที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ก็ตรงที่มีบ่อน้ำร้อนให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆตลอดทาง ก็จะเป็นบ่อเล็กๆ น้ำที่ไหลออกจากบ่อโอยุนุมะเป็นลำธารเรียกว่าโอยุนุมะกาวะ ซึ่งไหลผ่านปานเป็นแม่น้ำหลายร้อยเมตร จุดนี้เองเราสามารถนั่งเพลินพร้อมแช่เท้าได้ ยิ่งในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีประมาณกลางเดือนตุลาคมของทุกปี คนจะมาเที่ยวกันเยอะมาก เสียดายมากที่รูปตรงนี้ไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะเราจะเห็นได้ว่าเหล่าต้นไม้เปลี่ยนสีเป็นสีแดงส้มๆ ทั่วทั้งพื้นที่ บอกเลยว่าสวยแบบต้องไปถ่ายรูปให้ได้เลยสักครั้ง และแถวๆนั้นยังมีหมู่บ้านนินจาที่พี่แวะไปด้วยนะ
อย่างนี้เราเอาไข่ไปต้มได้ไหมพี่
ได้นะเขาก็มีไข่ต้มออนเซ็นนะ
มึงออกแนวหิวนะอิง
แล้วงี้คนที่เขาสักอ่ะพี่เขาลงได้ปะน้ำพุร้อนอ่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะลงไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนเขาแบบ มองคนที่มีรอยสักแบบว่าเป็นคนที่ทำให้แบบ สังคมเขาปั่นป่วนแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเขากลัวว่าลงถ้าเขาลงไปแช่อะพวกน้ำยาสีในสักในรอยสักอะจะลงไปในน้ำพุร้อนเขาทำให้แบบน้ำพุร้อนเสีย
อืม จะลงในน้ำพุ
มันจะไม่สะอาด
อืม
แต่ตอนนี้เขาให้ลงได้แล้วนะ
แล้วหลังอาบน้ำอะพี่ต้องทำอะไรต่อปะแบบอาบน้ำอะไรเงี้ย
อืมก็ขึ้นมาอาบน้ำล้างตัวแล้วก็ออกไปหาอะไรดื่ม ก็ส่วนใหญ่เขาก็คงกินน้ำอุ่นแต่พี่อะไปแหวกแนวไงไปกินน้ำเย็น
อืม
ทำให้แบบพี่เลยตอนที่ไปพี่ไม่รู้ไงว่าเขากินแบบต้องกินร้อนๆหรือว่าต้องกินเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยเลือกกินนมสตรอเบอรี่เย็นแม่งเลย
อ๋อ อืม
A few moments later.
อิ่มแล้ว หิวขนมจัง เออว่าแต่ที่นั่นมีขนมอะไรไหมพี่
เออพี่ที่ Hokkaido มันมีโรงงานช็อกโกแลตขนม
ใช่มีโรงงานช็อกโกแลตที่ไอ้ก็ไปมาเหมือนกัน ขนมอร่อยมากช็อกโกแลตดีคือทั้งทุกอย่างเลยแต่ที่อร่อยที่สุดคือขนมเค้กสตรอเบอรี่
อืม
อืม
โรงงานช็อกโกแลต
มัน อืมแต่ช็อกโกแลตก็ได้ชิมนะชิมนิดเดียว
อ๋อ
ในโรงงานจะมีกิจกรรม Sweet Workshop Dream Kitchen เป็นการอบขนมชิโรอิโคอิบิโตะ หรือการทำช็อกโกแลตแบบที่ไม่เหมือนใคร เพื่อให้ได้เพลิดเพลินกับการทำขนมหวานแบบออริจินอล ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีสำหรับการเทช็อกโกแลตลงในพิมพ์ และตกแต่งหน้าขนม สามารถเลือกร่วมกิจกรรมได้ตามความสมัครใจ และยังมี Chocolatopia Factory ซึ่งมีกระบวนการผลิตขนมบาร์มคูเฮนที่เปิดใหม่ให้ชมอีกด้วย ในส่วนช็อกโกแลตเลาส์ออกฟอร์ด คือสถานที่แห่งความหรูหราที่มีขนมหวานต่างๆ ให้ได้เพลิดเพลิน ชุด Afternoon Tea ที่เปี่ยมไปด้วยความหรูหรา หากเที่ยวเล่นจนเหนื่อยแล้วแนะนำให้มานั่งจิบช็อกโกแลตร้อนๆที่นี่ได้ด้วย
แล้วพวกอาหารคาวอะพี่มีอะไรแบบเด็ดๆบ้างปะ
ก็น่าจะขึ้นชื่อเรื่องปลากับอาหารทะเลนะ
อ๋อเพราะว่า Hokkaido เป็นเกาะใช่ไหมก็เลยน่าจะมีปลาเยอะ
ใช
เหมาะกั่บไอออมมากเพราะว่ามันไม่ค่อยฉลาดต้องให้มันกินปลาเยอะนิดนึง
ไอ้เก๋
เนื่องจากใน Hokkaido เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่เกาะกลางทะเล จึงไม่แปลกที่ทำให้มีอาหารทะเลเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นปลาที่เคยได้ไปลอง บอกเลยว่าอร่อยเหาะสุดๆ ด้วยความสดใหม่จากทะเลอยู่ตลอดเวลา แล้วยังมีปูยักษ์ตัวเบิ่มๆเนื้อแน่นๆ อูนิด้งหรือข้าวหน้าหอยเม่นที่มีความชุ่มฉ่ำ ข้าวหน้าทะเลไคเซนด้งที่รวมอาหารทะเลมาไว้ในถ้วยเดียว และยังมีของหวานอาหารคาวอีกมากมายที่ยังไม่ได้ลอง ดูแล้วน่าอร่อยสุดๆไปเลย เห็นแล้วน้ำลายสอกันเลยทีเดียว
แต่ว่ามันมีข้อระวังอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องไปเที่ยวที่นู่นอ่ะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารเพราะว่าคนที่นั่นอ่ะเขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษคนต่างชาติเลยหรือกับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนอังกฤษแล้วก็เรื่องสภาพอากาศแหละมันแปรปรวนตลอดอ่ะเดี๋ยวอากาศร้อนเดี๋ยวอากาศหนาวอุณหภูมิขึ้นอุณหภูมิลงแล้วก็อย่างสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องค่าเงินเยนค่าเงินเยนมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาก็เลยแบบต้องวางแผนดีๆว่าจะใช้ค่าใช้จ่ายในวันนั้นอะต้องใช้เท่าไหร่ แต่ก็มันก็มีข้อดีของมันนะ มันทำให้เราได้รู้ว่าวัฒนธรรมของคนใน Sapporo แล้วก็คนญี่ปุ่นในแบบทั่วๆไปอ่ะ ทำให้เรารู้ว่า เขาอะใช้ชีวิตกันยังไง เขาใช้แบบการแบบวิถีชีวิตของเขาอะเป็นยังไง แล้วก็มันทำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้นในการทั้งเรื่องสื่อสื่อสารแล้วก็ การกล้าแสดงออก มันทำให้เราแบบ แบบเนี้ยมันช่วยส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวเขาด้วยนะ
อ๋อ เออว่าเราก็อยากไปเนาะ
หนูอยากไปพี่มันไม่มีตังค์
งั้นเก็บเงินไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไปไปพี่อยากไปเที่ยวไปเที่ยวกันเลยตอนนี้เลย
อะไรวะ อิงมันถามแล้วเหรอวะ
สาม action
ลืม
สองสาม action เสียงพี่มิวเข้า เอาใหม่ เอาใหม่ สาม action
กูเหรอ
เออสองสาม action
เออว่าเราก็อยาก